อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดอย่าลืมกดไลค์กด ติดตามและอย่าลืมกดนะกระดิ่งนะครับ ความเดิมตอนที่แล้ว1ได้11คิดแกตายไอ้แกต้องโดนตีหัว ขอมงแกทีนึงเดี๋ยวก่อนนะ คนหนึ่งนะ เอ้ย จ้าไปแล้วจะมาแก้แค้นแกนี่แหละฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยหน่อยแน่ เพื่อน ทำแผนได้เลยโอเคผมจะอยู่หลัง มันนะ โอเคเดี๋ยวฉันไปดักหลังมันนะ นี่ผมอยู่หลังแล้วครับบักแตงโม โอเคคราวนี้ผมจะเผาคุณครูแล้วนะ3 2 1โอ้จากตอนที่แล้วครับอ๋อเอาการบ้านมาส่งซะฉันซะไม่ล็อกข้าจะโยนใส่ครู นี่แน่ เอื้อก็จะโยนใส่ฉันทำไมเนี่ย โอเคครูล้มแล้วพวกเรา มันสลบอยู่คุณครูวาลิสลบอยู่ เราจะโดดเรียนกัน โอเคเราไปกันโดดเรียนกันเถอะ รีบไปดีกว่าเดี๋ยวครูเขาตื่น แกกลับมานี่เลยแอปเปิ้ลแกจะผลักฉันทำไม อุ้ยตื่นเฮ้ยเด็กนักเรียนไปไหนกันเนี่ย มันอยู่นี่กันอยู่เลย ฉันโดน รู้แล้ว แกต้องโดนตีหัวแน่นอน ข้าโกรธแล้ว โอเควิ่ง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  เราหนีรอดไหมเนี่ย เฮ้ยครูบอดี้แกมาได้ไงเนี่ยเฮ้ย แล้ว ครูจะ มาได้ไงเนี่ย เฮ้ยคุณครูมาได้ไงอ่ะก็แค่อ้อมมาไงล่ะฮ่าฮ่าแกเสร็จฉันแน่ นี่แน่ โอ้ สวยแล้วเราต้องโจมตีครูนี่แน่ โอ้ยเอ้ยนี่แน่ฮ่าฮ่าเสร็จไปหนึ่ง นี่แน่ โดนกินตีนไปฉันก่อน เฮ้ยเราหนีกันแล้วพ่อหนีกันแล้ว วิ่ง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 เฮ้ยอะไรกันน่ะ เฮ้ยครูมาได้ไง ฮ่าฮ่าฮ่าแกเสร็จฉันแน่ข้าอ้อมมาเหมือนเดิมเอื้อ ออกมานี่ จับผิดไม้ แกต้องตายซะไม้คุณครูเองด้วยนะอย่าดีแน่เฮ้ยทำไมคุณครูบอดี้ไม่ตายอ่ะเฮ้ยอ๋อฮะเสร็จฉันแน่หยิบไม้แล้วก็ ตำฮ่าฮ่าฮ่า และข้าก็ นี่แน่ไอ้โพดตายไปแล้ว จะทำยังไงดีต่อยมาต่อยใคร ฉันมาช่วยแล้ว ข้า คือ ผู้ช่วยนั่นแหละนะไม่รู้ว่าชื่ออะไรอย่างบางคน เอ้ยแกฮ่อฮ่อ แกก็ต้องอยากโดนตีเหมือนกันเหรอเนี่ยนี่แน่ แล้วแกไร้ประโยชน์มากเลยไอ้เสื้อดำ ฉันขอโทษ ตายก็ดีกว่าช่วยคนอีกฮ่าฮ่าฮ่า ตายซะเถอะตายซะ แน่แน่แกต้องตายฮ่า แกต้องเจอพลังนี่
ข้างล่างไง ข้างล่างไงมัน
นี่แน
เรื่อง โอ้ตัวขาด
่ เฮ้ยเพื่อนเราเตรียมแผนแล้วใช่ไหมพร้อมแล้วโอเค ผมจะยิงก่อนเลยนะ นี่นะฟักทองเยี่ยมยิงได้เลยโอเคได้เลย นี่นะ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 ข้าวโพดปาระเบิดได้เลยโอเค โอเคได้เลยแล้วบักฟักทองถอยหน่อยเดี๋ยวตายหลบหลบหลบ โอ้นี่มันอะไรเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าอะไรกันเนี่ยอันนี้มันอะไรเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ามันคืออะไรเนี่ยนี่ทำร้ายไม่เห็นพังเลยวะ ฮ่าเฮ้ย ครูก็ยังไม่ตายอยู่ดีฮ่าฮ่าฮ่า ฟักทอง ว่าไงเอื้อ ไม่เราต้องยิงอีก นี่แน่ ไม่เอื้อ ไม่ไม่ไม่นะ ไม่เพื่อนเพื่อนเอื้อ ผมรู้แล้วต้องพาครูไปโดนอะไร ฮะข้าจะพักคุณครูแล้วนะนี่แน่ เอื้อ ช่วยด้วยแอะอาไม่ เฮือ อาเอือ เย้เราฆ่าคุณครูบอดี้ได้แล้วเย้ เย้ดีใจ ช่วยด้วย ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย